เคยไหมที่เรามองเห็นทุกอย่างรอบตัวแต่กลับไม่เห็นตัวเอง เรามองคนอื่นพลาดบ้างเข้าใจผิดบ้าง มองโลกขุ่นมัวด้วยอารมณ์ แล้วก็สรุปไปว่าโลกมันไม่ดี ทั้งที่แท้จริงแล้วบางครั้ง ใจเราเองต่างหากที่ขุ่นกว่าโลกเสียอีก ใจที่ฟุ้งซ่านเหมือนผิวน้ำที่ถูกลมพัดแรง น้ำยังอยู่ตรงนั้น แต่ภาพเงาที่สะท้อนกลับเลือนรางจนแทบมองไม่เห็น ความจริงไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่เรายังไม่หยุดนิ่งพอจะมองมันให้ชัด หลายคนเคยพยายามแก้ปัญหาชีวิตด้วยสายตา มองหาคำตอบจากสิ่งรอบข้างจากคำพูดคนอื่น จากสิ่งที่เห็นในโลก แต่กลับยิ่งสับสนเพราะโลกที่เห็นนั้นหมุนไปตามอารมณ์ของใจ ถ้าใจเราปั่นป่วนโลกทั้งใบก็เหมือนหมุนไปพร้อมกัน แต่ถ้าใจเราสงบโลกทั้งใบก็ดูชัดขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ใจเหมือนกล้องถ่ายภาพหากเลนส์สั่น ภาพย่อมเบลอต่อให้แสงดีมุมสวยแค่ไหน เราก็ไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า แต่ถ้าเราหยุดมือหยุดกล้องให้มั่น ภาพที่ได้จะคมชัดโดยไม่ต้องพยายามอะไรเพิ่มเติมเลย คนส่วนมากพยายามใช้ตาเพื่อเห็นความจริง แต่ตานั้นเห็นได้เพียงเปลือกนอก เห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ใจที่สงบต่างหากที่เห็นได้ลึกกว่า เห็นถึงเหตุเห็นถึงผล เห็นว่าอะไรเกิดจากอะไรอะไรดับเพราะอะไร และเมื่อเห็นเช่นนั้น ความทุกข์ก็เบาบางลงโดยไม่ต้องหนีจากโลก สมถภาวนา คือการฝึกให้ใจหยุดนิ่ง เหมือนเราปล่อยฝุ่นให้ตกตะกอนในน้ำ พอฝุ่นค่อยๆจมลง น้ำก็ใสขึ้นเองโดยไม่ต้องคนน้ำเลย ความสงบไม่ได้มาจากการพยายามให้ไม่มีเรื่อง แต่มาจากการไม่ไหวตามเรื่อง เมื่อใจหยุดไหวโลกทั้งใบจะนิ่งตาม หลายคนเข้าใจว่าการฝึกสมาธิหรือสมถะ คือการหนีจากความวุ่นวาย ปิดหูปิดตาไม่รับรู้สิ่งใด แต่แท้จริงไม่ใช่เช่นนั้นเลย การฝึกใจให้สงบไม่ใช่เพื่อหนีความจริง แต่เพื่อเห็นความจริง โดยไม่ถูกความวุ่นวายบดบัง เหมือนเราเช็ดกระจกให้ใส ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธฝุ่น เพียงแต่เราไม่ยอมให้ฝุ่นบังสิ่งที่อยู่ข้างใน ใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน จึงไม่ใช่ใจที่ว่างเปล่าไร้ชีวิต แต่เป็นใจที่มีชีวิตเต็มเปี่ยม เพราะมันตื่นอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปในอดีต ไม่เผาไหม้ตัวเองด้วยอนาคต แต่สัมผัสความจริงของเดี๋ยวนี้อย่างแจ่มชัด ลองนึกถึงตอนที่เราอยู่ท่ามกลางเสียงเพลงดังๆ แล้วอยู่ดีๆเสียงเพลงนั้นหยุดลง ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เสียงลมหายใจเข้าออกที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ใจที่สงบก็เหมือนกัน เมื่อหยุดเสียงฟุ้งซ่านของความคิด เราจะได้ยินเสียงของสติ ได้ยินเสียงของปัญญาที่พูดเบาๆมานาน เพียงแต่เรามัวแต่ดังเกินไปจนไม่ได้ฟัง บางคนบอกว่าทำใจนิ่งยาก นั่นก็เพราะเราพยายามจะนิ่ง แต่การนิ่งที่แท้ไม่ได้เกิดจากการบังคับให้หยุดคิด แต่มาจากการรู้ว่าคิดอยู่แล้วไม่ตามมันไป ความคิดเกิดก็แค่รู้เหมือนเห็นเมฆผ่านฟ้า ไม่ต้องไล่ไม่ต้องขวาง เดี๋ยวฟ้าก็กลับมาใสเอง ใจที่เห็นความจริงไม่ใช่ใจที่เก่งกว่าใคร แต่คือใจที่ยอมเห็นทุกอย่างอย่างที่มันเป็น ไม่เติม ไม่ตัด ไม่แต่ง ไม่หนี ใจแบบนั้นจะเห็นได้ลึกกว่าตา เพราะตาเห็นเพียงภาพ แต่ใจที่สงบจะเห็นเหตุแห่งภาพ และความไม่เที่ยงของภาพนั้นด้วย ในวิปัสสนาภาวนาสิ่งที่เราฝึกไม่ใช่แค่การนั่งนิ่ง แต่คือการฝึกเห็นว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเป็นเพียงปรากฏการณ์ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ความโกรธก็แค่โกรธ ความสุขก็แค่สุข มันมาแล้วมันไป เราไม่ต้องไปยึด เพราะสิ่งที่ยึดนั้นไม่มีวันอยู่กับเราได้ตลอดไป จิตที่ฟุ้งซ่านคือจิตที่วิ่งตามสิ่งเหล่านั้น เหมือนคนวิ่งไล่จับควัน แต่จิตที่สงบคือจิตที่ยืนดูควันลอยไปเฉยๆ แล้วสังเกตได้ว่าไม่มีอะไรต้องจับเลย และเมื่อใจเริ่มเห็นแบบนั้นบ่อยเข้า ใจจะเบาโลกจะเบา ความจริงจะปรากฏอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่ความจริงที่ทำร้าย แต่เป็นความจริงที่ปลดปล่อย เพราะความสงบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ที่ปัญญาได้เกิด ความนิ่งไม่ใช่การหยุดทุกอย่าง แต่คือการเห็นทุกอย่างโดยไม่ถูกรบกวน ความเงียบไม่ใช่การไม่มีเสียง แต่คือการได้ยินเสียงที่แท้ของชีวิต เมื่อเราหยุดฟุ้งซ่านเราจะเห็นว่า สิ่งที่ตามหามาตลอดไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ต้น แต่เรามองข้ามไปเพราะใจเราไม่เคยหยุดพอจะเห็นมัน ใจที่ไม่ฟุ้งซ่านจึงเห็นความจริงได้ชัดกว่าตา เพราะตาเห็นโลกภายนอก แต่ใจที่สงบเห็นโลกภายใน และเมื่อเข้าใจโลกภายใน โลกภายนอกก็ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการภาวนา จุดเริ่มต้นของการกลับมามองข้างใน จุดเริ่มต้นของการเห็นเรา โดยไม่ต้องมองผ่านใคร เพราะที่สุดแล้ว ความจริงไม่เคยอยู่ไกล แต่อยู่ที่ว่าใจเรานิ่งพอจะเห็นหรือยังเท่านั้นเอง เคยไหม เวลาที่เราเดินอยู่ในห้องมืดแล้วเผลอไปชนโต๊ะ เรารีบโทษความมืดว่าเป็นต้นเหตุ แต่พอเปิดไฟขึ้นมา เรากลับเห็นว่าโต๊ะมันอยู่ตรงนั้นมาตลอด ไม่ได้เคยขยับไปไหนเลย ความมืดไม่ใช่ศัตรู โต๊ะไม่ใช่ปัญหา ที่แท้เราแค่ยังไม่เห็น ชีวิตก็เหมือนกัน ปัญหามากมายที่เรารู้สึกว่าแก้ไม่จบ อาจไม่ใช่เพราะมันซับซ้อน แต่เพราะใจเรายังไม่สว่างพอจะเห็น ว่าความจริงของสิ่งนั้นคืออะไร ในช่วงแรกของการฝึกใจให้สงบ เราอาจเพียงแค่รู้สึกว่านิ่งขึ้นสบายขึ้น แต่นั่นเป็นเพียงการตั้งกล้องให้มั่น เพื่อเตรียมจะถ่ายภาพแห่งความจริงให้ชัดขึ้น เมื่อใจเริ่มนิ่ง สิ่งที่เคยพร่าเลือนจะเริ่มปรากฏทีละน้อย เหมือนตะวันเริ่มขึ้นในเช้าวันใหม่ เราจะเริ่มเห็นว่า ความคิดของเรานั้นไม่ใช่เรา ความโกรธที่เคยคิดว่าเป็นตัวตนแท้จริงของเรา ก็เพียงแค่เมฆก้อนหนึ่งที่ลอยผ่านฟ้า ความกลัวที่เคยกอดไว้แน่น ก็แค่เงาของอดีตที่ฉายมาท่าปัจจุบัน เราเห็นมันเกิด เราเห็นมันดับ และเรารู้ว่าเราไม่ต้องดับมันเอง การเห็นแบบนี้เรียกว่าวิปัสสนา ไม่ใช่การเพ่ง ไม่ใช่การคิดวิเคราะห์ แต่เป็นการรู้เท่าทันอย่างอ่อนโยน เหมือนยืนอยู่ริมฝั่งดูกระแสน้ำไหลผ่าน ไม่ต้องกระโดดลงไปไม่ต้องหยุดมัน แค่เห็นว่ามันไหลเองได้ ใจคนส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยกับการเห็นแบบนี้ เพราะเราชินกับการเข้าไปเป็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น ถ้าโกรธเราก็กลายเป็นความโกรธ ถ้าเสียใจเราก็จมอยู่ในความเสียใจ แต่เมื่อเริ่มเห็นเราจะเริ่มแยกออก ระหว่างสิ่งที่เกิดกับผู้ที่รู้ว่ามันเกิด ภาพหนึ่งที่อธิบายได้ดีคือการดูหนัง ถ้าเราหลงเข้าไปในเรื่อง เราจะร้องไห้ หัวเราะ โกรธไปพร้อมตัวละคร แต่ถ้าเรารู้ตัวว่านี่คือหนัง เราก็ยังดูได้ สนุกได้ ซึ้งได้ แต่ไม่ต้องทุกข์จริง เพราะเรารู้ว่าภาพที่เห็นไม่ได้มีอยู่จริง ชีวิตก็เช่นกัน เหตุการณ์ต่างๆ คือภาพในจอแห่งเวลา ถ้าเราไม่รู้ตัวเราจะถูกดูดเข้าไปในเรื่องของมัน แต่ถ้าใจเราตื่นอยู่เราจะเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นดับไป และเราจะไม่ต้องวิ่งไล่หรือต่อต้านสิ่งใดอีกต่อไป ใจที่เห็นแบบนี้จะเริ่มเบาเหมือนเราปล่อยของหนักที่แบกมานาน บางคนอาจร้องไห้โดยไม่รู้ตัว เพราะเพิ่งรู้ว่าแท้จริงแล้วเราไม่ต้องแบกเลย สิ่งที่ทำให้เหนื่อยมาตลอดคือความยึดมั่นในภาพในใจ ไม่ใช่ชีวิตจริง ลองสังเกตดู เวลาความคิดบางอย่างเกิดขึ้นในหัว เรามักเผลอเชื่อทันทีว่ามันคือความจริง แต่พอผ่านไปวันหนึ่งเรากลับหัวเราะกับสิ่งเดิมได้ เห็นไหมว่าความจริงที่เราคิดวันนั้น มันเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของใจ ความคิดไม่แน่นอน ความรู้สึกไม่แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือผู้รู้ที่เฝ้ามองอยู่ข้างใน ผู้รู้คนนั้นไม่ได้ต้องแสวงหาเขาอยู่ตรงนี้เสมอ เพียงแต่เรามักถูกเสียงของความคิดกลบไว้จนไม่ได้ยิน เหมือนเรายืนอยู่ข้างทะเล แต่เสียงคลื่นดังจนไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เมื่อเราฝึกให้ใจนิ่งพอเราจะได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงของความเข้าใจที่ไม่ต้องผ่านคำพูด เสียงของความสงบที่ไม่ต้องแปลความ เสียงที่บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย และไม่มีสิ่งใดผิดที่มันเป็น นี่แหละคือการเห็นความจริง ไม่ใช่ความจริงแบบต้องพิสูจน์ในตำรา แต่คือความจริงที่รู้สึกได้ในใจ เหมือนเราเข้าใจคนคนหนึ่งจากการอยู่ใกล้ ไม่ใช่จากการอ่านชีวประวัติของเขา ความเข้าใจในธรรมะก็เช่นเดียวกัน ต้องอยู่ใกล้ใจตัวเองจึงจะเข้าใจ หลายคนกลัวคำว่าภาวนา เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของคนมีเวลาหรือผู้ปฏิบัติในวัด แต่แท้จริงแล้วชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ คือห้องภาวนาที่แท้จริง ทุกครั้งที่รู้ตัวว่ากำลังโกรธนั่นคือการภาวนา ทุกครั้งที่รู้ว่าใจฟุ้งไปแล้วกลับมาหายใจ นั่นคือการภาวนา ทุกครั้งที่เห็นว่าอารมณ์มาแล้วไป นั่นคือการเห็นธรรม ใจที่เห็นเช่นนี้จะค่อยๆรู้จักปล่อย ปล่อยไม่ใช่การทิ้งแต่คือการไม่เกาะ เหมือนเรายังมีของอยู่ในมือ แต่ไม่ต้องกำมันไว้แน่นๆ เราถือไว้หลวมๆรู้ว่ามี แต่ไม่ถูกมันบีบ พอใจเริ่มปล่อยโลกก็จะเริ่มเบา เหมือนเราเดินทางไกลแล้วค่อยๆวางของที่ไม่จำเป็นออกไปทีละชิ้น แล้วพบว่าที่จริงแล้ว เส้นทางนี้ไม่เหนื่อยเลย เพียงแต่เราเคยเดินไปพร้อมของที่ไม่จำเป็นเท่านั้นเอง การเห็นความจริงด้วยใจที่สงบไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเฉยชา แต่กลับทำให้เรามีความอ่อนโยนที่มั่นคง เพราะเราไม่หวั่นตามสิ่งภายนอก และไม่หลงตามสิ่งภายใน เราเห็นทุกอย่างเป็นเพื่อนร่วมทางในวัฏจักรของเหตุและผล เมื่อใจเห็นเช่นนั้น ความเข้าใจจะค่อยๆงอกออกมาจากข้างใน เหมือนต้นไม้ที่งอกขึ้นจากดินไม่ต้องบังคับให้โต มันเติบโตเองด้วยความเงียบ และในความเงียบนั้นเองเราจะเริ่มรู้ว่า ปัญญาแท้จริงไม่ได้มาจากการคิด แต่มาจากการเห็นโดยไม่ฟุ้งซ่าน เหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องแสงอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เมฆแห่งความคิดปิดไว้เท่านั้นเอง เมื่อใจเริ่มเห็น โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะแม้สิ่งเดิมๆจะยังอยู่ แต่เรามองด้วยสายตาใหม่ สายตาที่สงบกว่า อ่อนโยนกว่าและลึกกว่าเดิม เมื่อใจเริ่มเห็นความจริง สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปไม่ใช่โลก แต่คือสายตาที่มองโลก เราอาจยังต้องอยู่ในที่เดิม เจอผู้คนเดิม ปัญหาเดิมๆ แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือใจเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใจที่เคยสั่นไหวกับคำพูดใคร ใจที่เคยเหนื่อย เพราะอยากให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจ เมื่อเห็นความจริงแล้วมันจะเริ่มอ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่เพราะเราทำเป็นไม่รู้สึก แต่เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่าทุกสิ่งมีเหตุของมัน ชีวิตเหมือนเรือที่ต้องแล่นอยู่กลางทะเล บางวันคลื่นแรงบางวันคลื่นสงบ แต่สิ่งที่ทำให้เรืออยู่รอดไม่ใช่การพยายามหยุดคลื่น แต่คือการรู้จักถือพายอย่างมั่น ใจที่ฝึกแล้วก็เช่นกัน มันไม่สามารถห้ามโลกไม่ให้เปลี่ยน แต่สามารถตั้งมั่นอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราเห็นความจริงว่า ทุกอย่างเกิดขึ้น ดับไป เราจะไม่ต้องดิ้นรนหนีความทุกข์อย่างกลัวตาย และไม่ต้องวิ่งตามความสุขอย่างคนกระหาย เพราะเรารู้ว่า ทั้งสุขและทุกข์ต่างก็เป็นคลื่นลูกหนึ่งเท่านั้นเอง เราจะเริ่มอยู่กับโลกเหมือนคนที่อยู่ท่ามกลางฝน โดยไม่รีบหาที่หลบ แต่รู้ว่าฝนตกก็เพราะเมฆมารวมกัน พอถึงเวลาเมฆก็จากไปฝนก็หยุด เราไม่จำเป็นต้องเกลียดฝนอีกต่อไป เพราะเราเห็นแล้วว่าฝนก็มีเหตุของมัน และมันไม่ได้อยู่ตลอดไป ลองมองชีวิตในมุมง่ายๆเวลารถติด เรามักหงุดหงิด แต่ความหงุดหงิดนั้นไม่ได้ทำให้รถเคลื่อนไปได้เร็วขึ้นเลย มีแต่ใจเท่านั้นที่หนักขึ้น การเห็นด้วยปัญญาคือการรู้ว่าตอนนี้รถติด แล้วกลับมาหายใจรู้ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ รู้ว่าอารมณ์มาแล้วมันก็จะไป การรู้แบบนี้ไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือการเลือกอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่เพิ่มทุกข์ให้ตัวเอง คนที่ใจสงบไม่ได้หนีโลก แต่กลับเข้าใจโลกจนอยู่กับมันได้อย่างอ่อนโยน เหมือนคนที่เคยกลัวทะเลเพราะเคยจมน้ำ พอเรียนรู้วิธีว่ายน้ำแล้วเขากลับสามารถลงน้ำได้โดยไม่กลัวอีกต่อไป โลกก็เหมือนทะเลเราไม่จำเป็นต้องหนี เพียงแค่เรียนรู้วิธีว่ายในกระแสนั้นโดยไม่จม เมื่อใจเริ่มเห็นเราจะรู้ว่า สิ่งที่เราคิดว่าต้องมีหรือต้องเป็นเพื่อให้มีความสุข แท้จริงแล้วไม่จำเป็นมากอย่างที่เคยเชื่อ ความสุขไม่ได้เกิดจากการได้ตามใจเสมอไป แต่มาจากการเห็นว่า แม้ไม่ได้ตามใจ ใจก็ยังสงบได้ เราจะเริ่มมองโลกด้วยความเข้าใจแทนการตัดสิน คนที่เคยทำให้เราขุ่นเคือง เราอาจเห็นได้ว่าเขาก็เพียงแค่กำลังทุกข์ในแบบของเขา คนที่พูดแรงใส่เรา ก็อาจเพราะเขาไม่รู้วิธีสื่อสารความเจ็บปวดของตัวเอง ใจที่เห็นจะเริ่มให้อภัยได้โดยไม่ต้องพยายาม เพราะไม่เห็นใครเป็นศัตรูอีกแล้ว เหมือนเรามองคนหลงทางในป่าเราไม่โกรธเขา เพราะเรารู้ว่าเขาแค่ยังไม่เห็นทางเท่านั้นเอง ใจที่เห็นจะเริ่มเมตตาโดยธรรมชาติ เมตตาไม่ใช่เพราะอยากเป็นคนดี แต่เพราะเข้าใจว่าความโกรธไม่เคยทำให้ใครสบายใจเลย การอยู่กับโลกโดยใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน คือการอยู่โดยไม่สูญเสียความสงบ แม้โลกจะหมุนเร็วเพียงใด ใจที่เห็นจะเหมือนภูเขาใหญ่ที่ยืนอยู่กลางพายุ ลมอาจพัดแรงแต่ยอดเขายังคงมั่นคง เพราะมันหยั่งรากลึกในพื้นดินของปัญญา และเมื่อใจเห็นเช่นนี้ความสุขที่เกิดขึ้นจะไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดภายนอกอีกต่อไป มันเป็นสุขที่เกิดจากการไม่ต้องหนีตัวเอง ไม่ต้องหนีโลก ไม่ต้องหนีความรู้สึกใดๆ เพราะเรารู้แล้วว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มาเพื่อให้เราเห็น ไม่ใช่มาเพื่อทำร้ายเรา ในวันหนึ่งเราอาจพบว่าความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่การมีปัญหาโดยไม่ทุกข์กับมัน การฝึกใจให้เห็นคือการสร้างพื้นที่ว่างในใจไว้รับทุกอย่างโดยไม่ถูกกลืน เมื่อเรามีพื้นที่ในใจเราจะรับฟังคนอื่นได้ โดยไม่ต้องปกป้องตัวเอง เราจะทำงานหนักได้โดยไม่เหนื่อยเกินไป เพราะใจไม่ถูกผลักไปข้างหน้า เราจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เพราะเรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างคือครูของใจ ใจที่เห็นจะเริ่มเข้าใจคำว่าธรรมะอยู่ในทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่ในวัด แต่ในทุกลมหายใจ ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ทุกความเงียบ ทุกสิ่งล้วนสอนเราได้หากเรามีใจที่พร้อมจะเรียนรู้ เราจะเริ่มเห็นความงามของความธรรมดา เห็นความจริงในสิ่งเล็กๆ เหมือนเห็นความงดงามของหยดน้ำที่เกาะบนใบไม้ในยามเช้า มันไม่ต้องพยายามจะสวย แต่มันสวยเพราะมันเป็นอย่างนั้นเอง และเมื่อใจเห็นได้เช่นนี้โลกทั้งใบจะเปลี่ยนจากสนามรบกลายเป็นสนามเรียน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นบทเรียนแห่งปัญญา ไม่มีสิ่งใดเสียเปล่าไม่มีใครผิด ไม่มีเหตุการณ์ไหนเลวร้ายเกินไป ทุกสิ่งล้วนพาใจเราให้เติบโตขึ้น เมื่อใจอยู่กับโลกได้โดยไม่ถูกโลกกลืน นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงอิสรภาพที่ไม่ต้องรอให้ใครมอบให้ แต่เกิดขึ้นจากการเห็นด้วยตนเอง เห็นแล้ววาง วางแล้วเบา เบาแล้วสบาย และเมื่อใจเบาโลกทั้งใบก็เบาตาม เพราะสิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือสิ่งที่เราแบกไว้ในใจมาตลอดโดยไม่รู้ตัว บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งหาความจริงจากโลกภายนอกแต่ไม่เคยหยุดมองเข้ามาข้างในเลย ทั้งที่แท้จริงแล้วความจริงที่เราตามหามันอยู่ตรงนี้ อยู่ในใจเรานี่เองเพียงแต่เรามองข้ามมันเพราะใจยังวุ่นวาย ใจที่ฟุ้งซ่าน เหมือนคนที่ถือไฟฉายแล้วหมุนมันไปรอบๆตลอดเวลา แสงสว่างมีอยู่แต่เพราะมันไม่เคยนิ่งพอที่จะส่องลงบนสิ่งใดอย่างต่อเนื่อง เราจึงไม่เห็นชัดสักเรื่องเดียว แต่เมื่อใจเริ่มนิ่ง แสงนั้นจะรวมเป็นลำแล้วเราจะเห็นความจริงปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจว่าสมถะและวิปัสสนาไม่ได้แยกจากกันเลย สมถะคือความสงบที่เปิดทางให้เห็น ส่วนวิปัสสนาคือการเห็นที่ทำให้สงบลึกขึ้น ทั้งสองเดินเคียงกันเหมือนลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ต่างหน้าที่แต่ไม่เคยแยกจากกัน ใจที่ฝึกสมถะจะไม่ถูกกระเพื่อมง่าย เหมือนทะเลลึกที่ลมไม่อาจแตะถึงพื้นน้ำ ส่วนใจที่เจริญวิปัสสนาจะเห็นกระแสอารมณ์ขึ้นลง โดยไม่หลงเข้าไปในคลื่นนั้น ทั้งสงบและรู้ ทั้งนิ่งและตื่นอยู่ในเวลาเดียวกัน นั่นแหละคือภาวะของใจที่เห็นความจริงชัดกว่าตา เราอาจเคยคิดว่าการตื่นรู้คืออะไรยิ่งใหญ่ เหมือนต้องไปค้นพบอะไรลึกลับ แต่เมื่อใจเริ่มสงบและเห็นจริง เราจะรู้ว่ามันคือเรื่องง่าย แค่เห็นทุกอย่างอย่างที่มันเป็นโดยไม่ต้องเพิ่มหรือลดอะไรเลย ลองคิดดู เวลาน้ำใสสะอาด เราไม่ต้องพยายามทำให้น้ำใส มันใสเพราะมันไม่ถูกรบกวนใจก็เหมือนกัน เราไม่ต้องบังคับให้ดีหรือสงบ แต่เพียงไม่ปล่อยให้มันฟุ้งซ่านไปเรื่อย ใจก็จะใสเองเห็นเองและรู้เอง และเมื่อใจเห็นเราจะเข้าใจคำว่าสัจธรรม โดยไม่ต้องมีใครบอก เพราะเรารู้สึกได้เองว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุ ดับเพราะเหตุ ไม่มีอะไรอยู่คงเดิม ไม่มีอะไรเป็นของเรา และไม่มีอะไรควรยึดไว้เป็นเราเลย ความเข้าใจนี้ไม่ได้ทำให้เราห่างเหินจากโลก ตรงกันข้าม มันทำให้เรากลับมารักโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเปราะบาง และน่ารักในความไม่เที่ยงของมัน เราจะเริ่มเห็นความงามของการเปลี่ยนแปลง ความหมายของการจากลา และคุณค่าของการได้อยู่ตรงนี้ในเวลาสั้นๆ ที่ชีวิตอนุญาตให้เราได้หายใจอยู่ ใจที่เห็นจริงจะรู้จักคำว่าพออย่างแท้จริง ไม่ใช่พอเพราะหมดหวัง แต่พอเพราะเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่มีอยู่ในขณะนี้เพียงพอแล้วสำหรับการตื่นรู้ ทุกลมหายใจคือบทเรียน ทุกวันคือโอกาสใหม่ของการเห็น ทุกความผิดพลาดคือครูผู้ใจดีที่สอนให้เราเข้าใจชีวิตลึกขึ้น เราไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์ก่อนถึงจะภาวนาได้ เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกก้าวที่เรากำลังเดินอยู่ ทุกครั้งที่เราหยุด แล้วเห็นใจตัวเองอย่างแท้จริง นั่นแหละคือการเดินบนหนทางแห่งปัญญา ใจที่ไม่ฟุ้งซ่านไม่ได้หมายความว่าใจที่ไม่มีความคิด แต่คือใจที่มีความคิดโดยไม่หลงไปกับมัน ความคิดยังเกิดความรู้สึกยังเกิด แต่เรารู้ว่ามันมาแล้วมันจะไป ไม่มีสิ่งใดควรยึดไม่มีสิ่งใดควรหนี เราแค่รู้แล้วปล่อยให้ธรรมชาติดำเนินไปของมันเอง และเมื่อใจเป็นเช่นนั้น เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ได้อยู่ปลายทางของการดิ้นรน แต่ซ่อนอยู่ในทุกช่วงของการรู้ตัว ความสงบอยู่ตรงนี้ในลมหายใจเดียวนี้ ในความตื่นที่เกิดขึ้นขณะนี้ ใจที่เห็นชัดกว่าตา ไม่ได้มีพลังเหนือธรรมชาติ ไม่ได้รู้อนาคตหรืออ่านใจใครได้ แต่มันรู้เท่าทันปัจจุบันได้อย่างลึกซึ้ง จนไม่มีอะไรทำให้หลงอีกต่อไป เราไม่ต้องหนีไปอยู่ป่าไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เพียงแค่รู้เท่าทันใจของตัวเองในทุกวัน แค่เห็นว่าตอนนี้ใจเราเป็นอย่างไร ฟุ้งหรือสงบกำลังหลงหรือกำลังรู้ แค่เห็นเท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นของการตื่น เมื่อใจเริ่มตื่นโลกที่เคยหม่นจะสว่างขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะสิ่งที่เปลี่ยนคือผู้มองไม่ใช่สิ่งที่ถูกมอง และเมื่อใจไม่ฟุ้งซ่านความจริงก็จะเผยออกมาอย่างนุ่มนวล เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ค่อยๆไล่หมอกออกจากขุนเขาอย่างอ่อนโยน ที่สุดของการภาวนาไม่ใช่การหลุดพ้นแบบนี้จากโลก แต่คือการอยู่กับโลกได้โดยไม่ทุกข์กับมันอีกต่อไป อยู่กับทุกสิ่งอย่างเข้าใจเห็นทุกอย่างเป็นครู เห็นทุกขณะเป็นธรรมะ เพราะเมื่อใจไม่ฟุ้งซ่านใจก็ไม่หลง เมื่อไม่หลงใจก็เห็น เมื่อเห็นใจก็เป็นอิสระ และในอิสรภาพนั้นเองเราจะรู้ว่า ความจริงไม่เคยหายไปไหนเลย มันอยู่ตรงนี้เสมอตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มหายใจ เพียงแต่วันนี้เราเพิ่งนิ่งพอจะเห็นมัน ใจที่ไม่ฟุ้งซ่านเห็นความจริงชัดกว่าตา ไม่ใช่คำสอนที่ไกลเกินเอื้อม แต่คือการชวนให้เรากลับมามองสิ่งที่ใกล้ที่สุดในชีวิต ใจของเราเอง เพราะเมื่อใจเห็น โลกทั้งใบก็สว่างขึ้นแม้จะเป็นโลกเดิม แต่เราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป